สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับนะครับ EP Basic ตัว Python นะครับ เกี่ยวกับ Facebook นะครับผม วันนี้ก็จะมาในหัวข้อในเรื่องของการโพสต์นะครับ โพสต์ลงในเพจนะครับ ถ้าเกิดเรามีเพจ Facebook ของเรานะครับ ที่ ต้องการโพสต์ข้อมูลนะครับ หรือว่าเป็นการดึงข้อมูลอะไรต่างๆ ที่เราต้องการที่จะโพสต์นะครับ ก็จะสามารถใช้ Python นะครับในการโพสต์แทนเราได้นะครับ อาจจะใช้เป็นการ ตั้งค่าเวลาแล้วก็ดึงหรือว่าดึงข้อมูลนะครับ web scraping ดึงข้อมูลราคา หรือข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการ อัปเดตลงในโพสต์เรา นะครับในเพจ โดยปกติเราอาจจะไปก๊อปจากเว็บไซต์หนึ่ง มาแล้วเราก็โพสต์นะฮะประจำแต่ทีนี้เราก็สามารถใช้ Python เนี่ยนะครับในการดึงข้อมูลแล้วก็มาโพสต์ได้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว Basic นะครับ ก็เป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่ Facebook SDK นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็เอามาอันแรกเลยนะครับ ก็กดเข้ามา แล้วก็มาที่แอปของฉันนะครับ เดี๋ยวทบทวนแล้วกันเดี๋ยวสร้างขึ้นมาใหม่เลย เดี๋ยวสร้างขึ้นมาใหม่ มาที่แอปของฉันแล้วก็กดสร้างแอปนะครับ แล้วก็มาที่ธุรกิจนะครับ วันนี้จะมาโพสต์ลงในเพจนะครับ มาที่ธุรกิจ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของแอปเนี่ยก็เลือกเป็นตัวคุณเองหรือว่าธุรกิจของคุณนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ตั้งชื่อนะครับแอดก็ใช้เป็นคำ Python โอเค แล้วก็กดสร้างแอปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ password นะครับ Facebook ของเรา เรียบร้อยแล้วก็รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เครื่องมือนะครับเลือกอันแรกนะครับ กดเข้ามา โอเค อันดับแรกนะครับก็ import ตัว Facebook เข้ามานะครับ โอเค @fb นะครับ ก็จะต้องมีโทเค็นนะครับ โอเค แล้วก็ API นะครับ ตัวแปรเท่ากับ fb นะครับ dot graph API นะครับ แล้วก็โทเค็นเข้าไปนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเอาโทเค็นกันก่อนนะครับ ทีนี้มาที่ผู้ใช้หรือเพจนะครับ ก็เลือกเป็นเพจนะครับ มันจะสามารถเลือกได้ก็เป็นเพจนะครับ รับโทเค็นเป็นเพจ แล้วก็กดดำเนินการนะครับ ทีนี้ก็เลือกเพจของเรานะครับ ที่เราต้องการที่จะโพสต์นะฮะ แอดก็เป็น ESTDYSOGOODS แล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บก็เป็นเพจสอนเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือโพสต์ลงในเพจตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ลองกดส่งดูนะครับปุ๊บมันก็ยังเป็น user ธรรมดาอยู่ตอนนี้นะครับ เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเลือกเป็นตัวโทเค็นที่เราสร้างขึ้นมาก็คือเพจนะครับก็เลือกชื่อเพจของเรา แล้วก็กดส่งอีกครั้งตรวจสอบว่าเปลี่ยนหรือยัง เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็กด Copy มาปุ๊บ Copy token มาใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มโพสต์เนี่ยเราก็ทดสอบก่อนนะครับ ก็ print API นะครับ dot get object get object แล้วก็ มีแบบนี้นะครับ กด รันขึ้นมา ตอนนี้เราก็จะได้เป็นชื่อเพจของเราแล้วนะครับได้ชื่อเพจของเรามา แสดงว่าตอนนี้เราสามารถโพสต์ลงไปในเพจของเราได้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังเป็นชื่อของตัวเองอยู่นะครับ ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะ เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ชื่อผู้ใช้นะให้มันกลายเป็นชื่อเพจของเรานะครับ แล้วก็ลองกดส่งดูนะครับ ในหน้านี้ โอเค ทีนี้ในการโพสต์เนี่ยเราจะต้องขออนุญาตนะครับ ต้องขออนุญาต อันดับแรกนะฮะเดี๋ยว ลองโพสต์เลยนะครับ ก็เป็น API นะครับ dot put put object นะครับ put object เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องใส่ตัว parent object นะครับ ก็ตามชื่อที่มันโชว์อยู่ตรงนี้เลยนะแล้วก็พิมพ์ตามเนี่ยมันชื่อขึ้นคำใบ้ขึ้นมานะครับแล้วก็มี โอเค อันนี้2ก็ name ตัวนี้ก็เป็น feed นะฮะ feed feed แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น ตัว data นะครับ ก็สร้างอะไรขึ้นมาก็ได้ ตัวนี้จะเป็น argument แบบอิสระนะครับ ก็สร้างขึ้นมา data เท่ากับ data data post แล้วกันนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เอาไว้จัดเก็บสิ่งที่เราคิดว่าจะโพสต์นะฮะ เท่ากับ string ก็เอาเป็นpost post python แบบนี้ โอเค พอกดรันขึ้นมาเนี่ยมันจะ error นะครับ มันก็จะบอกว่าให้เราต้องขอสิทธิ์การเข้าถึงก่อนนะครับ ก็มาดูในตรงนี้นะฮะ อะไรที่มันเกี่ยวกับโพสต์บ้างนะครับ ก็มาดู ตรงที่เพิ่มนะฮะ ตรงที่เราจะเพิ่มเนี่ยนะครับ ก็ลองพิมพ์ไปโพสต์ดูนะฮะ page manage post นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดสร้างขึ้นมานะครับ ดำเนินการต่อนะฮะแล้วก็เลือกเพจให้ถูกนะเช็คว่าเลือกเพจถูกหรือยัง นะครับกดถัดไป เรียบร้อยนะครับ ตกลง ปึ๊บกดส่งดูซิ แล้วก็ เลือกตัวนี้ให้เป็น edit เป็นชื่อนะฮะชื่อเพจของเราแล้วก็กดส่งนะพอเปลี่ยนแล้วก็ copy มานะครับ โทเค็นแนะนำว่าให้เปลี่ยนตลอดนะเพราะบางทีมันก็อัปเดตให้เรานะครับบางทีมันก็ไม่อัปเดตบางทีก็ยังใช้ของเก่าได้อยู่แต่แนะนำให้เปลี่ยนตลอดนะครับ ก็คือทุกครั้งที่มีการขอตัว permission เข้าไปนะครับ ตอนนี้มัน error อะไร นี่เขาบอกว่าอะไร post please enter message to share มาดูซิว่ามีอะไรอีก ที่เราต้องขอเพิ่มเข้าไปทีนี้ลองปริ้นตัวนี้ขึ้นมาก่อนว่าตอนนี้เราอ่านจากเพจจริงหรือเปล่านะฮะ get object มี เป็นชื่อของเราอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูก็คือปกติแล้วเวลามัน error เดี๋ยวมันจะแจ้งอยู่ว่าเราต้องขออะไรบ้าง นะครับ มีเพจ manage data เพจ manage เอาเป็น manage ตัวนี้นะครับเข้าไป เพิ่มเข้ามา เป็นตัวนี้นะ เสร็จแล้วนะครับลองดูอีกทีซิว่ามีอะไรบ้างก็กดเลือกตัวนี้ได้นะเราไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ ก็เป็นเลือกเป็นคือตอนแรกมันจะมี3ตัวนะก็เลือกเป็น Event นะครับ Group and Page นะเราสามารถโพสต์ทั้งเพจแล้วก็ Group ได้แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเอาแค่เพจอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วก็มาเลื่อนดูซิว่าเราต้องเอาอะไรเพิ่มไปอีกนะครับ Publish to Group ไม่ใช่ Read Page Mailbox ไม่ต้องBusiness ไม่ต้องโอเคเพิ่มเข้ามาก็มีแค่ตัวนี้นะครับ Page Manage ตัวนี้เข้ามา กดสร้างขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ดำเนินการต่อเลือกเพจแล้วก็เรียบร้อยไป กดตกลง ทีนี้ลองกดส่งดู ปึ๊บเป็นนพรัตน์ <laughs> เราก็มาเลือกตัว โทเค็นเข้าถึงผู้ใช้เนี่ยให้เป็น ESTDYSOGOODS ไป แล้ว copy โทเค็นอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับโทเค็นเหมือนมันจะเปลี่ยนนะ กด run error เหมือนเดิม please enter message แอดคิดว่าแอดน่าจะติดตัวนี้แหละ อ่ะอันนี้ตอนนี้มันบอกว่าโพสต์ว่างเปล่านะครับ เนี่ยโพสต์ว่างเปล่า <laughs> ก็ทีนี้เดี๋ยวเรานำ เอ๊ะปกติมันไม่ควรที่จะว่างเปล่านะ Data post page page read ครบอยู่แล้วนะ ครบอยู่แล้ว เดี๋ยวลองดูสิมันบอกว่าโพสต์ว่างเปล่าลองก๊อปตัวนี้เข้ามาเลย <laughs> message ตัวนี้เข้าไป มันบอกว่า message ทีนี้ลองใช้ตัวแปรตามที่เขาแจ้งนะครับก็คือพารามิเตอร์เป็นตัวเม็ดตัวนี้เข้าไปนะครับ message เนี่ยเข้าไป ให้มันเท่ากับตัวโพสต์ตัวนี้เข้าไป โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ตอนแรกไอ้คิดว่าแอปมันน่าจะเป็น argument อิสระนะเพราะว่าตอนแรกแอปก็ใช้แบบสร้างขึ้นมาเอง นะแต่ว่าตอนนี้มันแจ้งว่าให้ใช้เป็นค่าตัวแปรก็คือตัว message เข้าไปนะครับตัวนี้เข้ามานะฮะระบุพารามิเตอร์ตัวนี้ให้มันเท่ากับโพสต์ของเรา นะครับตอนนี้ก็ของเราก็จะโพสต์อยู่แล้วนะครับเนี่ยก็เข้ามาก็ลอง refresh ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโพสต์จาก Python เข้ามาให้ เนี่ยครับผมโพสต์ Python นะครับ เดี๋ยวกดลบก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยวเราใช้ตัวแปรเข้าไปนะครับdata post โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการตกแต่งข้อความนะครับหรือว่าต้องการตัวแปรตัวอื่นเข้ามาอย่างเช่นแอดจะแจ้งเป็นตัว import time เข้ามาแล้วกันนะครับ Import time เอาเป็น from date time import date time as dt นะ แล้วก็ import time เข้ามาแบบนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราต้องการตกแต่งโพสให้ใช้เป็น f เข้ามาแล้วกันนะครับ f ก็เป็นหัวข้อก็เป็น test post แล้วกันนะฮะ test post python นะครับ test post python อันนี้เป็นหัวข้อเรื่องแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดต้องการ enter ลงมาก็ backslash n เข้ามานะครับ มันก็จะลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ ถ้าใช้เป็น f ปุ๊บก็ใส่แบบนี้เข้ามาเลยนะครับ ก็เป็น dt นะครับ dot from timestamp นะครับ แล้วก็ time dot time ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลา แบบนี้แล้วกันก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะฮะ โอเคแล้วก็กดรัน ปึ๊บก็โพสเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาดูในหน้าเพจปึ๊บ โอเคในว่าเน็ตหลุด ก็จะโชว์ขึ้นมาไหมครับ test post Python ตอนนี้เวลามีวันที่แล้วก็ มีชั่วโมงมีนาทีก็คือตามตัวแปรของเราเลยนะครับ ตามตัวแปรที่เราเข้ามาเลย ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันติดกันนะเอา enter ลงมาหน่อยนะครับ ก็ enter 2รอบแล้วกันนะ แบบนี้อันนี้ลบออกก่อน ปึ๊บ อันนี้โพสในเพจนะ Test post Python นะครับ ตอนนี้เวลาแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดเราต้องการตัวแปรอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ทำได้เลย ตอนนี้แอดของแอดก็จะมีข่าวเนาะที่มันโพสต์อยู่ แต่ว่าก็จะมีรูปภาพนี้ก็มีพนักงานทำให้ นะครับ แต่ คิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามานะครับ ก็รันไว้บน VPS ก็ให้มันอัปเดตคอยอัปเดตข่าวให้เรานะครับ ถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตข้อมูล ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจ้างพนักงานอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแต่ว่าเราต้องการให้เพจเรามีการอัปเดตตลอดจะได้มีคนเห็นนี่นั่น เราก็สามารถใช้ Python นะครับในการจัดการได้ แล้วก็ดูซิถ้าเกิดเราทำเกี่ยวกับพวกการเทรดมีข่าวอะไรบ้าง มีอะไรที่ต้องอัปเดตที่เราสามารถไปอิงจากเว็บไซต์ได้ แล้วก็ไปนำมาใส่เข้าไป นะครับนำมาใส่แล้วก็ตกแต่งโค้ดให้เรียบร้อยแล้วก็นำพารามิเตอร์นะครับตัวแปรที่เราสร้างขึ้นนำมาใส่ แล้วก็ให้ Python เนี่ยมันโพสต์ขึ้นให้ นะครับเนี่ยโพสต์ออกมาให้เรานะครับว่าเราต้องการแบบไหน อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็อันนี้ก็เป็นเพจเนาะถ้าเกิดเป็นกลุ่มก็แค่เปลี่ยน ในเรื่องของการเนี่ยตัวรับโทเค็นเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นกลุ่มนะครับ แต่ว่าตอนจริง ๆ แล้วเนี่ย ผู้ใช้หรือเพจนะครับ ในตอนสร้างมันก็จะมีแจ้งอยู่ว่าเราต้องการกลุ่มหรือเพจนะครับในตัวนี้ก็มีอยู่เดี๋ยวลองซีขึ้นไหม แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะทำแยกเป็นอีกพีหนึ่งก็ มีตัวนี้กรุ๊ปขึ้นมาให้นะครับ เอาไว้โพสต์นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ โพสต์นะครับโพสต์ Facebook ด้วย Python นะครับ เดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวจะมีอีกอันนึงมาให้ก็คือในเรื่องของการตัวเพจนะครับ ตัวกลุ่ม โอเค สวัสดีครับ